น้องภูมินะครับ ปั่นจักรยานอยู่นะครับ แล้วก็มาเจอ กิ้งกือยักษ์นะครับ ใช่ไหม
ตัวตัวใหญ่
ตัวใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกิ้งกือยักษ์กันนะครับ โอ้โห ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็อยู่แถวแถวถนนนะครับใกล้ๆบ้านน้องภูมิ ตรงที่น้องภูมิปั่นจักรยานทุกวันนะครับ ตัวนี้เด็กๆ ถ้าเด็กๆเห็นนะครับ ห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดนะครับ เพราะว่ากิ้งกือนี่ ก็มีอันตรายด้วยนะครับ นี่นะครับ เราดูอยู่ห่างๆพอนะครับ นี่กิ้งกือนี่ ก็จะมีขาเหมือนรถไฟเลยนะครับเนี่ย โอ้ มาเดี๋ยวเราซูมดูดีกว่าครับ นี่ กิ้งกือนี่ก็จะเหมือนแบบรถไฟเลยครับ เดินต่อกันครับ ขานี่ก็น่าจะโหเป็นร้อยๆขาเลยนะครับ อ่า ตอนนี้น้องภูมิก็ตื่นเต้นกับการ เจอกิ้งกือยักษ์ครับ ตอนนี้มันจะไปไหน
มายังไง
อุ้ยดูดิดูดิมันมันขึ้นก้อนหินอ่ะ มันโค้งเลยอ่ะ โอ้ นี่นะครับ อย่าไปยุ่งกับมันนะ มันกัดได้นะกิ้งกือเนี่ย
มันกินของภูมิด้วยเนาะ
ฮะ
กินของเนื้อเนาะ
ใช่ นี่นะครับ เดินไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวปล่อยกิ้งกือไปตามทางมันครับ นี่ครับน้องภูมิมาเจอก็เลยอยากถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับกำหนดจากตัวใหญ่นะครับ เราก็มาเจอตัวน้อยอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นลูกของมันหรือเปล่าเนี่ย โอ้มันเดินไปหาแม่มันหรือเปล่าน้องภูมินี่เลย นี่นะครับ โอ้ ตัวน้อยนะครับ หาแม่เจอหรือเปล่าน้องแม่อยู่ตรงนู้นนะครับ นู่นโอ้โหแต่ดูแล้วแม่จะเดินไปทางนู้นนะคนละทางนะครับ ไปแล้วตอนนี้นี่ แม่กับลูกไม่เจอกันแล้ว ใช่แม่กับลูกหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่นะครับ ตัวเล็ก ตัวเล็กก็ไปอีกทางหนึ่งครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับทำให้กิ้งกือออกมาเยอะเลยนะครับ โอเค ตอนนี้น้องภูมิก็จะไปขับรถเล่นต่อแล้วครับไป
ใจดีหน่อยเนาะ
เออ ตอนนี้ถ้าเด็กๆเห็นกิ้งกือก็อย่าไปเล่นนะครับ นี่มีบายบายกิ้งกือด้วย
หน่
ไป
หน่อย หน่อยไม่ไม่ยังไม่จบวันยังไงนี้
เออ
ไปตรงนี้
โอเค โอเค ไป อ่า น้องหมาตามน้องภูมิไป น้องภูมิไปเลย
หมา
ไปขับรถเล่นกันต่อครับ